สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สวนดาบหน้า ดาบนาพาเฮ็ดพาทำเนาะครับพี่น้องเนาะ มันกลับมาอีกแล้วพี่น้อง ด้วง เจาะลำต้นของผมอีกแล้วพี่น้อง อยู่ด้วย ฉีดยาแล้วก็อยู่ได้ อาทิตย์เดียวพี่น้องเขาก็เลิกอีกแล้ว เพราะว่าเขาฝังไข่เนาะครับพี่น้องเนาะ เขาฝังไข่ลงไปในต้นแล้วพี่น้อง พ่อตัวไหนมันอยู่ตื้นแน่ก็ถือยามันก็ฟอพี่น้อง ตัวไหนมันอยู่เลิกแน่บัดที่นี่ มันบ่ถือยาพี่น้อง บ่ถือยาฉีดยาบ่ถือ ไก่เขาเป็นนั่นตัวอ่อนออกมาเอาพี่น้องเนาะ เจาะ ด้วงเจาะต้น ดาบหน้าก็บ่อยากใส่อยากใส่ประหยัดต้นทุนพี่น้องก็เลยบ่อยากลงทุนหลายพี่น้อง บ่อยากใส่ตัวยาหลายต้นเพราะว่าสวนเฮามันก็หลายต้นเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยดาบหน้าสิได้ไปซื้อสตาร์เกิลจีมา โอบต้นแล้วพี่น้องให้มันดูดขึ้นไปเป็นสารพิษขึ้นไปพี่น้อง ดาบหน้าก็บ่อยากลงทุนหลายขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะว่าจะแก้ปัญหาค่อยๆแก้ไป แต่ว่าเขาก็ระบาดแห้งปวดพี่น้องจำเป็นละครับ ต้องลงทุนละครับ ซองหนึ่งกับ200กว่าบาทแล้วพี่น้องเนาะคู่มือนี่เนาะ ก็แพงแน่ก็ มันเป็นพันหมดแล้วพี่น้อง พันหรือ2,000เนาะพี่น้องจะได้ไปซื้อสตาร์เกิลจีมา หยอดต้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอบต้นไว้ซะ มันระบาดแห้งหลายปวดพี่น้องเอาบ่อยู่ ดาบหน้ามันสิบ่เหลือ ให้ดาบหน้าได้กินหน่วยมันเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวดาบหน้าจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งว่านั่น ด้วงมันเจาะต้นจังไดระดับหน้าก็สิ รักษามันพี่น้องค่อยๆรักษาไป มื้อนี้ละดาบหน้าจะไปซื้อยาฆ่าหญ้าแล้วสิไปซื้อสตาร์กันจีมาใส่พร้อมพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเจาะต้นอย่างเดียวเลยไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเลยครับ เบิ่งเพิ่นเจาะขนาดดาบหน้านั่นเลาะทุกมือเลยเด้อพี่น้องเลาะเบิ่งว่ามันสิมีอันหนอนเจาะต้นหยังหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังลักเจาะจนได้พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ระบาดธรรมดาสวนดาบหน้าระบาดแห้งพี่น้อง หนอนเจาะลำต้นนี่ เอาพี่น้องเดี๋ยวนั่นดาบหน้าจะพานั่นแกะหาตัวอ่อนมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิกำจัดตัวอ่อนมันก่อนมันสิตัวเต็มใบก่อนสิได้ระบาดสวนเจ้าของกับสวนของคนอื่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวดาบหน้าจะพาเห็ดพาแกะหาตัวพี่น้อง ครับพี่น้องดาบหน้าจะพาแกะหาตัวมันบาดเนี่ย มันเป็นยังไงครับ โอ้ย เป็นหัดใส่เนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ตัวมันพี่น้องเอ้ย เป็นแล้วตัวเพิ่นบาดนี่ นี่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าตายเว้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นตัวเพิ่นบ่ นี่ครับพี่น้อง ตัวเพิ่นได้พี่น้องเด้อนี่นะ เห็นบ่ครับ เขาจัดการของเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่มันไหวจังกับพี่น้องนะ จัดการซะพี่น้อง เอาให้พี่น้องเห็นนั่นแหละเอาตายข้ามือเลย เราก็ต้องแคะลงมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แคะ มันมีจากตัวแล้วพี่น้องเด้อ เฝ้าอันนั้น นอนใจแล้วพี่น้อง แคะเบิ่งไงมันจนนั้น ขึ้นมาใหม่ๆตัวนี้มันคิ้วใสนี่ ลูกใส นี่แหละพี่น้องเฮามาเลาะเบิ่งตัวมือเฮาเห็นก่อนจังซี่ล่ะมันก็บ่ทันระบาดแห้งพี่น้องมันก็บ่ทันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ทันตัวใหญ่ อัน ดับหน้ากัน แค่ออกแล้วจังซี่แล้ว เฮาการ ถ้ายาลงไปเพิ่มนะพี่น้องเด้อ ถ้ายาลงไปเพิ่ม ดับหน้าก็ใส่นี่แหละครับ ใส่เปอร์เมททินนะพี่น้องเด้อ บวกโพฟีโนฟอร์ดนะพี่น้องเนาะ บวก โพฟีโนฟอร์ด ไซเปอร์เมททิน35บวก โพฟีโนฟอร์ดพี่น้อง ตามหน้าใส่ตัวนี้มันก็ ถ้าได้ท่าแล้วก็ตายมันพี่น้องบ่อยู่ครับ แต่ว่าเราต้องแกะเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ บางทีมันอยู่ลึกพี่น้อง บางทีมันอยู่ลึก บางทีมันอยู่ลึกแล้วก็ พอมันอยู่ลึกแล้วยาบ่ถึงพี่น้อง ยาบ่ถึงเขา ยาบ่ถึงเขาก็เฮ็ดให้เขา บ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดับหน้าแกะตัวอ่อนออกแล้วพี่น้อง ต้องเลาะเบิ่งทุกมือเด้อพี่น้องเอ้ยขนาดดับหน้าเลาะเบิ่งทุกมือนี่ ก็ยังมีเจาะจนได้พี่น้องเอ้ย อัน สารเคมีก็อยู่ได้ ประมาณอาทิตย์หนึงว่านั่น ตรงนี้เนี่ยมันมีป่าเดียวพี่น้อง มันมีป่าเดียว นี่ พวกแมลง มะลี่นี่ ด้วงหนวดเงานี่ครับพี่น้อง มันก็มาร่วมกันอยู่ในกับป่าผมป่าเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเขาหนาแรงแน่ มันไม่มีอาหารเนาะพี่น้อง ฝนตกมาอีกบัดนี้ ฝนตกมากก็ระบาดเลยพี่น้อง เอาแต่หน้าสิท่าเนี่ยรักษาหน้ายางนะครับ ทำยารักษาหน้ายางท่าไว้พี่น้อง บ่ให้เชื้อราเขาเนาะพี่น้องเนาะ ท่ากันไว้สิละ ยาบ่แห้งกับท่าเลยพี่น้อง หน้าฝ่าเฮ็ดแนวอื่นอีกต่อ โอ้ เป็นแห้งอยู่พี่น้อง จะอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ FC สวนดาบนาดาบนาเพชรประถ้ำ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยรักษาไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะปะสวนเจ้าของพี่น้อง เลาะเบิ่งทุกมื้อแน่ แต่ก่อนดับมา 2-3 มื้อมาเลาะเบิ่งทีนึงก็ มันก็ยังกันอยู่พี่น้องก็ยังเจาะอยู่พี่น้อง เลาะซุมื้อเจาะซุมื้อคือกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได ก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเฮา ได้ส่ำใดก็เอามันเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่ทำใจพี่น้องเอ้ยนั่นมันเป็นสัตว์คือกันเนาะพี่น้องมันก็หิวคือกัน เฮ็ดจังได เฮาก็หาเบิ่งว่ามันเจาะบ่มันเจาะเฮาก็ นำมันไปพี่น้อง เจาะตัวนึงเขาก็ขาไปตัวนึงซะ ต่อไปมันสิบ่ได้มีเจาะอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้าด้วยครับกดติดตาม มื้อนี้ละดาบหน้ากะที ไปซื้อสตาร์กันจีแล้วพี่น้องจำเป็นต้องลงทุนละพี่น้อง เป็นตำรวจน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกกะหน้าที่ราชการแน่ เฮาก็มาลงทุนแน่ก็บ่ได้ลงทุนหลายดอกพี่น้อง บางทีมันจำเป็นที่ลงทุนเฮาก็ลงทุนเนาะพี่น้องเนาะไปซื้อสตาร์กันจีก่อนมื้อนี้ หยอดมันโค่นเลยพี่น้องเนี่ยทางเลือกอีกทางนึงพี่น้อง แต่ว่ามันเปลืองทุนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ถุงละ200กว่าบาทก็อยู่ประมาณ5ถุงนะพี่น้อง ส่วนผมนี่ เอา คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละพี่น้องจบไปกับหม่องนอนจอยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมสวนดาบหน้าเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝาก ช่องของดาบหน้าพาเฮ็ดพาทำไว้ในเด้อครับ ฝากไปกับพี่กับน้องนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดาบหน้าก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ